ไปเลย เนื้อผัดพริกขิงค่ะ ได้แล้วค่ะ ร้อนๆ เลยเนี่ย ไข่เจียวชะอมกุ้งนะคะ หอมๆ เลยค่ะ ทานข้าวกันค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ผลิตสี่เมนูค่ะ ก็มีปลาทอด ปลาก็เป็นปลากระพงนะคะ แล้วก็ปลาดาด ก็เรียนรู้จากท่านแม่นะคะ หมักเกลือแล้วก็ไปทอด จานนี้ก็จะเป็นเนื้อผัดพริกขิงค่ะ ไม่ค่อยเห็นเนื้อใช่ไหมคะ ไม่ใช่เศษนะ ธัญญาเอาเนื้อไปสับนะ เพราะว่าเขาเหนียว จะได้ไม่เหนียว ลดความเหนียว ช่วยย่อย จานนี้ค่ะ อากาเซีย ออมเล็ตนะคะ วิปชิม ก็คือไข่เจียวชะอมผัดกุ้งนะคะ มีกุ้งนิดหน่อย หอมปากหอมคอ แล้วก็เมนูนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดพริก